ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะไปตามเลขหลานสะใภ้แม่ทองนะคะ ที่เพิ่นถูกมาสองงวดซ้อนนะคะงวดแรกก็มีคนมาบอก19นะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็จะเป็น12นะคะ เข้าสองงวดซ้อนเพิ่นมักจะฝันก่อนมือเลขออกนะคะ มือว่านนี่เพิ่นก็ฝันแล้วแม่ทองเพิ่งโทรไปถามมื้อเช้านี่นะคะ ตอน8โมงกว่านะคะ เป็นเลขหางเดียวคือเก่านะคะ จะเป็นตัวใดนะคะสำหรับ FC เพิ่นคอมเมนต์มานะคะ ให้นนทิยาตามเลขน้องไมโลนะคะ มื้อเช้านี้น้องไมโลก็ขึ้นรถคันนี้นะคะขึ้นคันนี้นนทิยาตั้งกล้องประทันนะคะขึ้นแล้วเพิ่นก็แล่นลงข้างหน้านะคะ เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมื้อนี้เป็นวันที่1ตุลา2566นะคะ ก็บ่รู้ว่าจะออกหรือบ่ออกนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เขาแล่นขึ้นเขาขึ้นไปนั่งอยุเก๋งรถนะเขาก็ลงนะคะ ตั้งกล้องบ่ทันนะคะ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีเลขแม่ท้องกับเลขน้องไมโลนะคะ แม่ท้องน่ะเลขหางเดียวน้องไมโลนี่เป็นเลขรถทะเบียนคันนี้เด้อค่ะ นะคะ ใช่บ่ใช่ออกบ่ออกนนทิยากับบ่รู้นะคะทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ 99%น้องไมโลขึ้นรถมักจะเป็นเลขเพื่อนบ้านฮานอยหรือประเทศลาวนะคะ 9301 ตัดข้างหน้าจะเป็น 93 นะคะ ตัดข้างหลังจะเป็น 01 นะคะสำหรับเลข 3 ตัวจะเป็น 930 กับ 301 นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะพาไปสัมภาษณ์แม่ท้องว่าเลขร้านเพิ่นให้มาเลขหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ มาถามเลขร้านไพ่เจ้า
อืม
ที่ว่าเพิ่นฝันมีคนมาบอกถือสองงวด
อืม
งวดนั่น ตัวใดก็คืองวดแรกไหมแม่ท้อง
อะไรวะ19มันตัวไหนวะ
19แล้วงวดที่ผ่านมาน่ะ
12
12งวดนี้ได้ไป FC ถาทั่วประเทศ
เออเขาว่า89นี่ล่ะ
89หางเดียว
อืม
เอา ที่ว่าฝันวันพระเนี่ยชอบฝันวันพระ89หางเดียวเจ้าซื้อไว้ไป
เออ ซื้อแล้ว
ซื้อตัวละจักบาท
ตัวละ100เท่านั้นแหล้วบ่มีเงิน
หนูก็สิซื้ออยู่89หางเดียวเพิ่นบอกว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
บ่ได้บอก
บ่ได้บอก
อุ้ย
แม่ท้องโทรไปถามตอนใดเนี่ย
บ่จักวัง2 โมงกว่านั่นล่ะ
โอ้โทรเพิ่งโทรมื้อนี้
อืม
ตอน2 โมงเช้า
อืม
ตอนนี้ขณะนี้เวลากำลังจะ4 โมงแล้วนะคะ
อืม
89หางเดียว
อืม
บ่บอกว่าบนหรือล่าง
บ่
ซื้อรถเด้อพี่น้องบนล่างไปกลับเนาะแม่ท้องเนาะ
เออ <coughs> มันว่าบ่ถือจะว่ากันเด้อมันว่าหาบ่ว่าดอก
หาง โอ้ <laughs> บ่ถือกอย่าว่าเด้อแม่ท้องว่าเพิ่นคนที่ฝันนี่บอกว่าคันบ่ถือกอย่าว่า
เออ เออ
เพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่3แล้วเนาะ
อืม
ก็บ่รู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออก
แม่น
สองงวดที่ผ่านมาน่ะมันเข้าอยู่เนาะ
อืม
งวดแรกให้19งวดที่สองให้12งวดนี้89หางเดียว
อืม
เพิ่นกำชับมาว่าอย่าถือขาดถ้าเลขบ่ถืออย่าว่าเพิ่นเด้อเพิ่นก็แบ่งปันนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
ขอบคุณแม่ทองหลายๆเด้อค่ะ ที่เอามาฝาก FC นะคะงวดนี้ก็ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่ทองกับหลานสาวแม่ทองเลยเนาะหลานไผ่เด้อเนาะ
อืม ร้านไผ่
แล้วหลานไส้จะวางใด
มันมีแต่หัวขวัญแหละมูหาเลขเนี่ยมันวางกัน
อ้าว <laughs> บ่หลานไส้เจ้ากับ คำเก่าตัวเดิม
เออมันเก้าแหละว่าได้ถามมันต่ออีก
พอถามต่อแต่ว่าอันนี้เลขร้านไพ่
เออ
หางเดียวโคโล 89เป็นคลิปสันๆทวนๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณแม่ทองหลายๆให้
อืม
FC โชคดีกับแม่ทองนะคะมื้อแลงให้ได้เฮดังๆเด้อ
เออ